กินหน่อยๆซอยหลายๆกินหน่อยๆซอยหลายๆจังใดก็หมานคือเก่า กินหน่อยๆซอยหลายๆจังใดก็หมานคือเก่าได้คือเก่า
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับสวัสดีครับแม่ร่างครับ
ฮัลโหล ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับเอา ว่างหันคุยกับ น้องแต้วเนาะส่วนตัวเลขของน้องแต้วน้องแต้วบอกว่า
ค่ะ
จะปล่อยวันที่29ที่นี่ของแม่ร่างนี่ก็ FC ก็ให้ตามหลายคือกันมีคอมเมนต์เข้ามาในคลิปหลายๆคลิปครับ
ก่อนอื่นกับแม่ล่างขอ สวัสดีด้วยค่ะเด้อ FC ทุกผู้ทุกคน
ครับ
กับสายบุญนะคะเนาะผู้เพิ่นมาร่วมเป็นสะพานบุญแล้วก็มาเป็นประธานเนาะค่ะเนาะของ พ่อปู่หลวงอุดมนะคะเนาะเพราะว่า
ครับ
ผู้เพิ่นได้โชคลาภลอย ของงวดมหันเนาะค่ะ
ครับ
ผู้เพิ่นได้หลาย จ้าแล้วก็ผู้เพิ่นมีเมตตากับพี่สาวผู้เพิ่นอยู่กรุงเทพเด้อค่ะ ผู้เพิ่นอยู่กรุงเทพนะคะเนาะ
ครับ
ผู้เพิ่นมาเป็นสะพานบุญแล้วก็ ผู้เพิ่นเป็นพ่อปู่ฤาษีนะคะเนาะ
ครับ
ที่เพิ่นเป็นสายถ้ำหรือสายบุญผู้เพิ่นมาซอย ถือว่าสิสร้างห้องน้ำเนาะค่ะ
ครับ
ก็ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็ FC ทุกคนผู้เพิ่นร่วมศรัทธามา คนละเล็กละน้อยเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ห้องน้ำก็ ยังเหลือหลายอยู่ <laughs> ยังเหลือหลายอยู่เด้อค่ะแม่ลางก็ขอเรียนเชิญ
อืม
FC ทุกคนมาร่วมกันเนาะค่ะเนาะมาร่วมเป็น สะพานบุญให้กับหลวงพ่อปู่อุดมเนาะค่ะคนละเล็กละน้อยเพื่อที่ว่าพ่อปู่เพิ่นอยากสร้างอยากเฮ็ดเนาะค่ะ
ครับ
คือตอนนี้ก็ ให้ถามว่าก็สมบูรณ์แล้วล่ะประมาณ สิ 70% ล่ะค่ะก็เหลืออยู่บ่หลายปานใดค่ะตอนนี้เนาะ
อ๋อครับ ครับ
แต่แม่ล่างก็ขออยากเรียนเชิญFC ทุกๆคนเนาะค่ะเด้อมาเป็นสะพานบุญต่อบุญนำกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับในส่วนนั่นเฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเพื่อรองรับเนาะอันพี่น้องที่เพิ่นไปร่วมพิธีเวลาแม่ร่าง
แม่นค่ะ
ทำพิธี
ค่ะ
หรือว่าพี่น้อง FC ไปกราบไหว้หลวงปู่อุดมเนาะเพิ่นก็จะได้มีห้องน้ำใช้นะครับก็เฮ็ด ให้กับ
ค่ะ
พี่น้อง FC ได้
แม่น
อำนวยความสะดวกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้ข่าวว่ามุงกำลังมุง
ค่ะ
โฮงปู่นำบ่ครับมุงเป็นเถิบออกมาแม่นบ่ครับ
ค่ะ แม่นค่ะ
อืม
คือตอนนี้พ่อปู่เพิ่นก็ สิมุงที่ว่าเป็นหลังคาออกมาเนาะค่ะเนาะแล้วก็ ตอนนี้พ่อปู่เพิ่นก็อยากได้ห้องน้ำล่ะค่ะคือจังแอดมินเว้าค่ะตอนนี้ก็แม่ล่างก็กำลังรวบรวมปัจจัยเนาะค่ะเนาะก็ได้อยู่ประมาณ
ครับ อืม
คือว่าล่ะ <laughs> ก็บ่ทันได้เต็มที่ปานใดค่ะค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ
อ๋อครับ ครับ ก็ค่อยเฮ็ดไปครับตามกำลังเนาะครับเนาะ ตามกำลัง
ค่ะ
ทุนทรัพย์ที่สิมี
ค่ะเพื่อว่าพ่อปู่สิเมตตาอีกงวดต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ
ครับมาที่นี่สิถามแม่ร่างแหละครับบัดนี้ว่า
ค่ะ
งวดต่อไปนี่งวดวันที่1สิงหานี่ แม่ร่างสิทำพิธีอิหยังบ่ครับอยู่โรงพ่อปู่
ค่ะ
มีกำหนดการสิทำพิธีหยังบ่
แม่ล่าง
ครับ
ในความรู้สึกแม่ล่างคิดว่าสิทำพิธีอยู่ค่ะแต่ว่าขอให้ห้องน้ำ ให้ห้องน้ำให้แล้วนะคะเนาะก่อนมื้อเลขออกค่ะค่ะ
อืม สรุปแล้วว่า แม่ร่างจะทำพิธีบ่ครับหรือว่าจะมีตัวเลขอย่างอื่นปล่อย ก่อนบ่หรือว่าสิทำพิธีก่อนจั่งสิปล่อยเทื่อเดียว
แม่ล่างสิทำมื้อนั้นปล่อยมื้อนั้นเลยค่ะ
อืม
แม่ล่างฟังให้ดีเด้อค่ะแม่ล่างมื้อนั้นแม่ล่างปล่อยโชคลาภลอยออกแบบบ่ทันปล่อยหรอกค่ะแต่ว่าเป็นในๆเนาะแม่ล่างบอกว่า6แม่นบ่
ครับ ครับ
ที่ว่า พี่คำพ้องเพิ่นมาสัมภาษณ์เนาะค่ะเนาะแม่ล่างบอกว่า6ให้วิ่ง6
ครับ ครับ
ให้แล่นเร็วๆเนาะค่ะเนาะ
ครับอันนั้นผมก็ ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วล่ะเพิ่นก็เลยบอกว่ารอนี่ล่ะนี่รอว่าแม่ร่างสิปล่อยเต็มๆนี่มื้อใดครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ก็ให้รอเด้อค่ะเด้อบัดที่นี่ก็ให้รอแม่ล่างสิปล่อย โค้งสุดท้ายจับจูดเลยวันที่31เด้อค่ะประมาณช่วง
ครับ 31
แม่นค่ะ
อืม ว่านี่คือสิ ใกล้แท้เนาะพี่น้องสิทันบ่ล่ะ31 <laughs> ผู้เพิ่นสิลงทุนย้านเพิ่นบ่ทันเด้บาดนี้เอามื้อเดียวกับน้องแต้วบ่ได้บ่ครับ29นี่แหมน้องแต้วนัด29
มันต้องเบิ่งห้องน้ำอีกล่ะค่ะคือตอนนี้แม่ล่างเว้าบ่ได้แหมแม่ล่างก็เลยต้องเว้าไปยาวๆแหมเพราะว่า
อืม
แม่ล่างก็ให้เบิ่งก็ได้เนาะค่ะเนาะห้องน้ำเดี๋ยวก็สิว่าแม่ล่างโมสาเนาะ
ครับ
นี่ไหมค่ะเพราะว่าห้องน้ำมันบ่ทันได้นี่เลยไหมค่ะมันยังขาดยังหลายอยู่ไหมค่ะห้องน้ำแหม
อ๋อ อืมครับ จั่งใดก็รอ31ก็31ติจั่งซั้นเนาะ <laughs> เอาตามที่ เพราะว่า
บ่แต่คือจังซี่แหมค่ะบ่แม่นว่าแม่ล่างยึดเยียเด้ แม่ล่างก็
เอาสัญญาณเน็ตเนาะ
อยากปล่อยอยู่คือกันล่ะพร้อมน้องแต้วแต่ว่า
กล้องคือปิดทางพุ่น
บัดที่นี้
คือปิดกล้องล่ะบาดนี้
ฮัลโหลค่ะ
คือปิดกล้อง <laughs> อ๋อนั่น
เอาได้ยินบ่ค่ะได้ยินบ่
ครับครับได้ยินอยู่ครับ
ได้ยินบ่
ได้ยินอยู่ครับ
จ้า
ก็แม่ร่างก็คือ
ก็คือแม่ล่าง
อยากให้ห้องน้ำแล้วเนาะสิได้หาพี่น้องไปหลาย FC เพิ่นไปหลายเพิ่นก็สิได้มีหม้องไอ้นั่นเนาะวันที่31ครับ
ค่ะ ค่ะ
อันคลิปก่อนนี่ที่อ้ายคำพ้องเพิ่นสัมภาษณ์แม่ร่างนี่แม่ร่างให้6ตัวเดียว มื้อนี้บ่าวอีสานทิดแก่นเด้โทรมาทีหลัง
ค่ะ
ก็สิให้6ตัวเดียวคือเก่าอยู่บ่เพิ่มให้พี่น้องอีกจักหน่อยแหน่บ่เพื่ออันเพิ่นอยากไปหยิบจับสลากกินแบ่งจักหน่อย
จังซี่เด้อแม่ล่างสิเว้ามื้อนั้น
เอาสองตัวก่อนก็ได้
อ่า จังไอ้คำพ้องเพิ่นมาสัมภาษณ์แม่ล่างเนาะแม่ล่างบอกว่าจังใดก็เข้าคือเก่าห
ครับ ครับ
มานคือเก่าได้คือเก่าแม่นบ่
ครับ
บาดที่นี่ของไอ้ทิดแก่นแม่ล่างสิเว้าจั่งซี้เด้อบาดที่นี่ฟังให้ดีเด้อลูกศิษย์ลูกหา FC ทุกๆคน
ครับ
กินหน่อยๆซอยหลายๆจังใดก็หมานคือเก่าได้คือเก่า
หกคือเก่า
หลวงพ่อปู่อุดม ค่ะ
หก
กินหน่อยๆซอยหลายๆจังใดก็หมานคือเก่า
หยังอีก กินน้อยๆซอยหลายๆ
ได้คือเก่า
จั่งใดก็หมานคือเก่าให้เป็นปริศนาบ่นี่ <laughs> จั่งใด คือจุดประสงค์นี่
กินหน่อยๆฟังเด้อจ้า
คือจุดประสงค์อยาก ได้อีกจักโตหนึ่งนี่นะมาใส่กันกับหกนี่แหม เอาจักหน่อยก่อนได้บ่
กินหน่อยๆกินหน่อยๆซอยหลายๆ
กินน้อยๆ โอ้ย
กินหน่อยๆซอยหลายๆจังใดก็หมานคือเก่าได้คือเก่าถือคือเก่า อันนี้คือปริศนาของพ่อปู่สั่งมา
โอ้จั่งใดเนาะพี่น้องสิตีถูกเนาะบาดนี้ กินหน่อยๆก็60เท่าแล้ว
แม่ล่างก็ต้องถือคือเก่า
น้อยๆเฮ้ยๆอันใดนั่นอันศูนย์ตัวนั้น <laughs>
บ่แม่นจังใดก็แม่ล่างยังสิคือเก่าบ๊ายบายคือเก่า
โอ้ เอา พี่น้องไปตีเอาเด้อแม่ล่างก็บ่ บอกบ่ได้คือเก่าล่ะได้แต่หกมาแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวก็บอกว่ากินน้อยๆซอยซอย
แม่ แม่
ซอยจั่งใดก็ลืมล่ะ
อันนี้ก็คือเป็นปริศนาธรรมของพ่อปู่หลวงอุดมเพิ่นให้แม่ล่างมาบอกมาเว้าจั่งซี้เนาะค่ะ
อืม
ก็ให้ไลน์มาเนาะค่ะให้ add ไลน์มาเบอร์แม่ล่าง
ครับ ครับ
เบอร์ส่วนตัวของแม่ล่างเนาะค่ะเบอร์โทรกับไลน์กับเบอร์เดียวกัน
ครับ
เด้อค่ะก็คือ
ครับเบอร์
092
092
404
404
ค่ะ 2437
2437
ค่ะ
092 404 2437เนาะ
2437
ครับผมอ่ะ
ค่ะอันนี้คือทั้งเบอร์ไลน์ทั้งเบอร์โทรด้วยค่ะเบอร์เดียวกันค่ะ
ครับครับถ้ามีเบอร์นี้ไปก็ไลน์ก็
ฟังให้ดีเด้อพี่น้องฟังให้ดีปริศนาธรรม
สิขึ้นเนาะ ครับ
<laughs> แม่ล่างในใจแม่ล่างอยากบอกเต็มที่ล่ะแต่ว่ามันบอกบ่ได้แม่ค่ะ
อืมครับ
เอาแค่นี้ก็ได้เถอะนะเดี๋ยวมันสิเป็นแบบความที่ว่าเฮ็ดให้ FC ทุกๆคนนะคะเนาะ แบบอยากได้เอาคันผู้ใดอยากได้ก็ มาร่วมกัน
ครับ
ให้ฟ้าวแล้วก่อนวันที่31คันอยากได้เลขที่เด็ดของหลวงพ่อปู่อุดมนะคะเนาะ
ก็รอวันที่30นะครับถ้าอยากไปร่วมพิธี31หรือว่าบ่แน่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงถ้าห้องน้ำเร็วๆก็อาจจะเป็นวันที่29เนาะแม่ล่างจะทำพิธีเนาะ
ค่ะ อาจจะเพิ่มน้ำแก้วเลยค่ะคือพิธีใหญ่เลยค่ะมื้อนั้นพิธีใหญ่เลย
ครับ อืมครับ ครับ
ค่ะ
จั่งใดก็ฝากถึง FC นะครับถ้าอยากไปร่วมก็ เดี๋ยวจะแจ้งข่าวอีกเทื่อนึงเพราะว่าตอนนี้ จักสิเป็น29จักสิเป็น31เนาะ
ค่ะ
ครับจังใดก็
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับจังใดก็ บอกบุญไปถึง FC ทุกท่านนะครับถ้าอยากไปร่วมก็เดินทางไปได้หรือว่าจะโทรหา
ค่ะ
แม่ร่างก่อนก็ได้เนาะครับเนาะ
ค่ะเอาฝากขอฝากเบอร์นะเออฝากบอกได้ด้วยค่ะ ผู้ใดลูกศิษย์ลูกหาทุกๆท่าน อยากมาเสริมดวง อยากมาเสริมบุญบารมีกับหลวงพ่อปู่อุดมนะคะเนาะก็ขอเรียนเชิญนะคะเด้อมาได้ค่ะ
ครับผมก็รบกวนแม่ร่างแค่นี้แหละครับครับขอบคุณแม่ร่างหลายๆครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ